แฟลชประกายแสง ความเร็วเสียงโซนิก ไอพวกช้าเป็นเต่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HERO Guide วันนี้พบกับฮีโร่ระดับ SSR บวกเกลวิน การโจมตีปกติเกลวิน วิ่งเข้าหาศัตรู กระโดดสลับขาเตะโจมตีศัตรูตัวเดียว เพื่อสร้าง 100%การโจมตีเวท และเพิ่มการป้องกันเวทให้ตัวเอง 80%เป็นเวลา 2 รอบ สกิลที่ 2 เกลวินวิ่งเข้าหาศัตรูด้วยความเร็ว กระโดดเตะโจมตีศัตรูติดต่อกัน สร้าง 170%การโจมตีเวท และฟื้นฟูตัวเองเป็น 10%ของ Max HP นอกจากนี้ยังดูดซับผลกระทบทางลบของพันธมิตรที่ HP ต่ำสุด และแปลงเป็น 15%ของ HP Ultimate Skill เกลวิน ผนึกกำลังกับ Hellfire Flame โจมตีศัตรูด้วยความรวดเร็ว สร้างความเสียหาย 300%การโจมตีเวทแก่ศัตรูแบบสุ่ม 3 ตัวสำหรับศัตรูที่หมดสติ แต่ละตัวเพิ่มความเสียหายของคาถานี้ 30%และให้การป้องกันแก่พันธมิตรทั้งหมด ซึ่งจะเพิ่มความเร็ว 10%และการหลบหลีก 15%เป็นเวลา 2 รอบ สกิลติดตัวรักษา 1 HP เพื่อป้องกันความเสียหายร้ายแรงเป็นเวลา 1 รอบ และฟื้นฟู 40% HP และฟื้นฟูค่าความโกรธ 600 ป้องกันพันธมิตรที่มีเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุดในการรบ เมื่อพันธมิตรถูกโจมตีโดยสกิลเรียกใช้ของศัตรูจะแบ่งปัน 50%ความเสียหายที่ได้รับ และนี่คือเกลวินฮีโร่หนุ่มผมยาวสุดเท่ที่มีทั้งความเร็ว ความรุนแรงในการโจมตี และยังสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย เกลวินเป็นฮีโร่ระดับ SSR บวกที่ครบเครื่อง จับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้